ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็มาพบกับภารกิจตอนเย็นๆครับขณะนี้ก็เวลาสี่โมงปลายๆนะครับกับภารกิจจัดส่งเจ้าเอสเนี่ยเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปดครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดมหาสารคามนะครับคันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่สุ สุวิทย์สายลาดมากๆเลยนะครับที่ได้ทำการนะครับสั่งจองนะครับรถขุดรุ่นใหม่ๆเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปดของเราวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายกันเสร็จสรรพเรียบร้อยอันนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับก็นี่ก็ได้ถึงเวลาทำการจัดส่งนะครับนี่พี่ที่เทรลเลอร์ก็มาแล้วครับเทรลเลอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ พี่นกนะครับ นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็น่าจะถึงพรุ่งนี้ สวยๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีคิวต่อไปอีกหลายคันนะครับก็แนะนำให้คุณพี่เขาหาผู้ช่วยคนใหม่นะครับจะได้เป็น สองสาม คนจะได้ช่วยกันขับ นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกันเลยพี่นกอะไรพี่นกอะไรครับอะไรอะไร นะวันนี้ต้องให้พี่นกขึ้นเองนะครับเพราะว่าเขาจะได้รู้ตำแหน่งนะครับส่วนกับผมนะครับไม่ถนัด ไม่ถนัดนะครับ นะครับอยู่ข้างๆกันก็จะเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหกนะครับตอนนี้ก็ รอจัดส่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอคุณลูกค้ารู้เลิกยาม เลิกไทม์ยามดีนะครับก็จะได้ทำการจัดส่งไป นะครับส่วนวันนี้นะครับรายเลือกของ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปดนะครับจะทำการจัดส่งไปยังจังหวัดมหาสารคามนะครับ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้นะครับตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับ นะครับคันนี้เราจะเดินทางไปยังอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ตำบล ยางท่าแจ้งนะครับก็พรุ่งนี้เช้าครับเจอกันแน่นอนครับไม่มีผิดเพี้ยว นะครับตัวนี้นะครับตามที่เราได้รีวิวไปแล้วนะฮะคันนี้ก็จะเป็นใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับสีสันตัวนี้เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบฟิล์มระบบแอร์ไฟฟ้านะครับของเหลวต่างๆทำให้ท่านใหม่เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับกล้องมองหลังทุกอย่างนะครับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวเชียว นะครับกับตัวนี้กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทครับราคาที่เราทำการซื้อขายกันไปนะครับท่านจะได้รถ ในสภาพแบบนี้กันเลยนะครับสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเชียว นี่นะครับกดปื๊ดกดปื๊ดครับ นะครับคันนี้ตามที่เราบอกไปนะครับคันนี้เป็นลายของ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่นแปดนะครับแต่ตัวรถของเราเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปดนะครับแต่ระบบต่างๆนะครับเราก็แกะพิมพ์แกะลาย มาจากหนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแผงข้างสติ๊กเกอร์นะครับลวดลายต่างๆรวมถึงเนื้อสี นะครับ ไอ้เป็นลายรุ่นสิบสี่ นะครับประธานอภัยนะครับบอกผิดไปนะครับอันนี้เราทำเป็นลายรุ่นสิบ หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นรุ่นสิบนะครับทำลาย นะครับแต่ตัวรถเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปดนะครับนี่ เสร็จสับเรียบร้อย นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหา นะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมงานตรวจเช็คสภาพให้ท่านแบบนี้ ทำใหม่หมดแบบนี้พร้อมงานบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยสำหรับเดือนนี้ก็ขอฝากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี ทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด แล้วก็อีกเบอร์นึงครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด นะครับสองเบอร์นี้ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะเดินทางมาดูรถในช่วงนี้นะครับก็สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะครับตรงที่เราอยู่ก็ถือว่า เดินทางสะดวกครับไม่มีระบบโคลงโควิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ของเราเป็นที่โล่งแจ้งนะครับ ก็มาเช้าเย็นกลับได้สบายๆครับสำหรับเขตเรา นะครับก็อย่างที่เรารีวิวไว้ทุกๆคลิปนะครับก็คือสินค้าของเรานะครับมีงานรับประกันสินค้าหนึ่งเดือนเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโหลดร้อนไม่มีแรงนะครับระบบรั่วซึมทุกอย่างนะครับประกันหมดนะครับแอร์ไฟฟ้านะครับความลงความร้อนนะครับรับประกันให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยยกเว้นระบบสายไฮดรอลิกอย่างเดียวนะครับที่เราไม่มีรับประกันให้นะครับแต่อย่างอื่นเราตรวจเช็คให้ท่านเต็มร้อยสายไฮดรอลิกของเราก็ตรวจเช็คให้ท่านเต็มร้อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเส้นไหนไม่ดีเราทำการเปลี่ยนแล้วทำการอัดให้ท่านใหม่นะครับไม่ต้องกังวล นะครับก็สำหรับภารกิจวันนี้นะครับกับการ จัดส่งนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นะครับไปทางไปยังอำเภอ ยางท่าแจ้งนะครับก็เป็นว่าเสร็จสรรพพิธีนะครับก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะต้องทำการเคลียร์เอกสารกับคุณพี่ เทเลอร์นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมโจ้นะครับพร้อมกับทีมงานนะครับก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ